เราจะหาการศึกมาการงานแยกเด็ด ข่าว
และศูนย์ดำรงธรรม เพื่อให้โครงการเจริญมหานคร วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ ได้ทำการมอบป้ายโครงการ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อย ที่มีครั้งนี้ โครงการเพื่อให้การการันตีว่าชุมชนและสหกรณ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่สี่ ร่วมกับสำนักงานตรวจ
เสริมสร้างวินัยทางการเงิน ภาคครัวเรือนขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ทะลุเป้าหมายเลยนะคะ เดิมนะคะเรามีเป้าหมายออมไว้ที่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะคะของจังหวัดชุมพร แต่ทั่วทั้งประเทศนะคะ ยี่สิบ ล้านค่ะ ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชุมพรค่ะ ท่านธราพงษ์มีมุสิกค่ะ ท่านเกษตรจังหวัดชุมพรนะคะ ท่านสุวรรณรักทองค่ะ ท่านประมงจังหวัดชุมพรค่ะ นางสาวเกษณีแท่นนินค่ะ ท่านค่ะ ท่านนิกรไพรินค่ะ ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานนะคะ นายวรุษคลองไตรเวชค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์
จังหวัดนะคะท่านผู้นำชุมชน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ชุมชนบ้านพุตะเคียนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ทางสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชุมพรนะคะ ก็ยินดีขอโอกาสนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชุมพรในวันนี้นะคะ อย่างที่พิธีกรได้นำเรียนนะคะว่าในวันนี้นะคะเป็นพิธีปิดเป็นพิธีเปิดกระปุกนะคะเพื่อปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษานั่นเองนะคะซึ่งเรามีพิธีเปิดมีพิธีเปิดโครงการไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ชุมชนบ้านภูตะเคียนนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นพิธีเปิดกระปุกเพื่อปิดโครงการนะคะอาจจะสับสนนิดนึงนะมันต้องเปิดมันต้องปิดต่างๆเหล่านี้นะคะก็เปิดกระปุกเพื่อปิดโครงการนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ที่มีที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันนี้นะคะเดี๋ยวในช่วงพิธีการเนี่ยเดี๋ยวเราจะรออีกสักครู่นะคะก็สักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ท่านรัฐมนตรีจะมาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะแล้วก็จะดำเนินกิจกรรมต่างๆไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้
เรียนท่านผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะท่านรองอธิบดีท่านอธิบดี หลายกรมหลายหน่วยงานท่านผอตกด้วยนะคะ ท่านผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ท่านรองอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ท่านผู้บริหารกรมตรวจบัญชีสหกรณ์แล้วก็ น้องๆจากโรงเรียน ใกล้เคียงใช่ไหมคะแล้วก็ ผู้แทนจากชุมชนใกล้เคียงแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้อาจารย์ดีใจนะคะที่ได้มาที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ คุยกับท่านวินโรจน์ไว้ว่าว่างเมื่อไหร่จะแวะมาเที่ยววัง เพราะเราอยู่ที่กระทรวงเราไม่ได้อยู่ที่วัง ก็ได้ทราบว่าที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยเป็นพื้นที่วังเก่า นะคะก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้สร้างวังเอาไว้จนกลายเป็นกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ดีใจที่ได้มาเป็นประธานในการปิดโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงิน ภาคครัวเรือนซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะเป็นการขับเคลื่อนของหน่วยงานเล็กๆในกระทรวงแต่จริงๆมีผลมหาศาลกับครัวเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทุกๆจังหวัด พี่น้องครัวเรือนเกษตรกรด้วยนะคะที่สำคัญ แล้วก็
หนึ่งสองสามอีกรูปค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะ หนึ่งสองสาม